เอ๊ะสวัสดีค่ะ หน้ากลมไปไหนล่ะคนนี้ คนนี้หน้ากลมไปไหนล่ะคะ ไหนไหนคนสวยต้อง ทำทรงผมให้สวยๆหน่อยสิ นะใช่ป่ะ คนเก่งจริงๆเลย ดูสิ ดูสิ <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ อ๋อ หมดแรงหมดแรง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง <laughs> อีกทีนึงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มกันหน่อยเหมือนน้อยยิ้มกันหน่อยเหมือนน้อยเหมือนน้อยเอาหมูน้อยหน้ากลมอมยิ้มแก้มตุ๋ย <laughs> หมูน้อยหน้ากลมหมูน้อยหน้ากลมอมยิ้มแก้มตุ๋ยกันหน่อยเร็ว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  เร็ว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 คนเก่งคนเก่งเลย ครบรอบ5 เดือนแล้วนะวันนี้นะสาวสวยของเราใช่ปะ เก่งที่หนึ่งเลยนะคะ โอ้